ช่วงเวลาจากนี้ไป ขอเชิญรับฟัง รายการทิดบ้วนชวนคุยยามเช้า สนับสนุนโดย ปุ๋ยเต็มสูตรตราหัววัวคันไถ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน
สวัสดีครับท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้ก็มาพบกับผมทิดบ้วนบางประมาอดิศักดิ์บ้วนกิยพันธ์เหมือนเช่นเคยนะครับท่านผู้ฟังจะติดตามผลงานของทิดบ้วนบางประมาได้ในหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ ตั้งแต่วันจันทร์จนกระทั่งถึงวันศุกร์ท่านฟังคลิปเสียงทิดบ้วนชวนคุยยามเช้าและทิดบ้วนชวนคุยยามเย็น แปดจุดศูนย์ศูนย์ น รอบหนึ่งและก็ สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น อีกรอบหนึ่งนะครับนี่ก็วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ส่วนวันเสาร์วันอาทิตย์ ติดตามรับฟังตามติดทิดบ้วน ตามติดชีวิตและประสบการณ์ทิดบ้วนบางประมามาเล่าให้ฟังนะในวันเสาร์และวันอาทิตย์ในวันจันทร์วันพุธวันศุกร์ท่านติดตามทาง Facebook และ YouTube Facebook ก็สด วันจันทร์กับวันศุกร์หนึ่งทุ่มครึ่งนะฮะ ก็ใช้เวลาหนึ่งชั่วโมง นะครับและวันพุธก็หนึ่งทุ่มครึ่งและเราก็พูดคุยกันหนึ่งชั่วโมงส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะท่านสามารถติดตามรายการทิดบ้วนชวนคุยทางช่องเก้าอสมท เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลขสามสิบนะครับนี่ก็คือที่ท่านจะติดตาม ทิดบ้วนบางประมาได้และสำหรับท่านที่ติดตามฟังทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า นะฮะก็ติดตาม ที่ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดห้า วันอาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งถึงบ่ายโมง และตั้งแต่บ่ายโมงถึงบ่ายสองก็จะเป็นการถ่ายทอดออกอากาศ สดในเครือข่ายของอสมททั่วประเทศนะครับนอกจากนั้นแฟน เอ เอ็ม ก็ยังมีให้ฟังอยู่ทางสทรสี่จันทบุรีแล้วก็ เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วก็สวพ พิษณุโลก สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับนี่ก็ติดตามได้และวันนี้ทิดบ้วนบางประมาก็มีเรื่องราวมาเล่าสู่กันฟังนะครับ
อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ เออพูดถึงความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนี่ มันก็เป็น
คำที่ เรียกว่าเยี่ยมยอด นะฮะเพราะว่าคนเรานี่นะ ถ้าพูดถึงว่า คุณเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างเดียวละครับ ทุกอย่าง จบหมด นะทุกอย่างจบเลยเพราะฉะนั้นอย่าเจ็บอย่าป่วย นะเพราะว่าไอ้การเจ็บการป่วยมันจะนำมาซึ่งความจน พอเจ็บมันก็จน นะแต่ไอ้ความ พื้นฐานก่อนที่มันจะเจ็บเนี่ย นะมันก็เริ่มมาจากจนก่อน นะพอจน มันก็เลยเจ็บ พอเจ็บ เจ็บป่วยหนักเข้าก็ไปไหนไม่ได้ ก็นั่งจ่องอยู่บ้าน ก็เลยกลายเป็นทั้งเจ็บทั้งทั้งจน ทั้งเจ็บ นะทั้งจนทั้งจ่อง นะแล้วก็จ่อย นะไอ้พูดถึงคำว่าจ่อยนี่มันก็มันมันความหมายมันก็กว้างขวางกว่านั้นเยอะนะครับ ท่านผู้ฟังครับแต่ว่ามีบางคนก็แปลกใจบอกเอ้า ทำไม อ่าคนนั้นเขาเป็น คนนี้ทำไมเขาไม่เป็น เอาบางที เขาก็มีความ ต้านทานต่อไอ้โรคภัยไข้เจ็บพวกนี้นะ เขามีความต้านทานก็ได้มีภูมิต้านทานก็มีความแข็งแรง ถ้าเราจะพูดกันอีกอย่างหนึ่งแล้วก็บอกเฮ้ยเขาเป็นพวกพันธุ์ดี เพราะว่าหนึ่งในคุณสมบัติของพันธุ์ดีก็คือความต้านทานโรค นะต้านทานโรคดี โรคแมลงไม่ค่อยกวน แล้วก็ให้ผลผลิตดี ตลาดชอบไอ้อย่างนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นคุณสมบัติของพันธุ์ดี แล้วพูดถึงพันธุ์ดีนะครับตอนนี้ ก็ปรากฏว่ามีพันธุ์พืช สายพันธุ์ใหม่ๆออกมาให้เราได้ใช้กันอยู่เยอะนะ อย่างกล้วย เดี๋ยวนี้เราก็จะเห็นว่า ทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยอะไรต่ออะไรก็ มีพันธุ์ใหม่ๆกันเยอะ แต่ถ้าเป็นกล้วยที่ขึ้นชื่อลือชาอยู่ทางจังหวัดภาคใต้ เป็นกล้วยลูกที่ ไม่ใหญ่นักลูกเล็กๆนะใครขับรถผ่านไปทางเมืองชุมพร ก็จะต้อง แวะซื้อ กล้วยที่เราเรียกว่า กล้วยเล็บมือนาง นะฮะ ทีนี้ ตอนนี้ทาง เจ้าหน้าที่กรมวิชาการเกษตร เขาก็ประสบความสำเร็จ ในการปรับปรุงพันธุ์กล้วยเล็บมือนางพันธุ์ใหม่ โดย ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตร ชุมพร คือเริ่มต้นเขาก็ไปรวบรวม พันธุ์กล้วยเล็บมือนาง สายต้นที่ผลผลิตสูง คุณภาพผลผลิตดี เป็นที่ต้องการของตลาด ก็เริ่มต้นก็ไปเก็บมาจากแปลงของพี่น้องเกษตรกร ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนเนี่ยนะครับ ก็ไปรวบรวมมา ได้มาทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สายต้น นะฮะก็เก็บมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เพื่อนำเอามาปลูก เปรียบเทียบ แล้วก็คัดเลือกสายต้นที่เจริญเติบโตได้ดีให้ผลผลิตสูง เหมาะสำหรับแปรรูปด้วย คือแปรรูปก็ดี หรือจะรับประทานผลสด ก็แจ๋ว อะไรอย่างนี้นะ จนกระทั่งจากทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด สายต้นก็คัดทิ้งคัดทิ้งคัดทิ้ง เหลือ ห้า สายต้น นะครับ เขาก็นำเอามาปลูกขยายหน่อพันธุ์ แล้วก็ปลูกทดสอบ ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบน นะครับ โดยใช้ สายต้นพันธุ์พื้นเมือง เป็นพันธุ์เปรียบเทียบ คือถ้าไม่เทียบมันจะไม่รู้ว่ามันจะดีกว่ากันแค่ไหน ในที่สุด เขาก็ได้สายต้นดีเด่น ผ่านการประเมิน การยอมรับ จากเกษตรกร ผู้ลองปลูก ร้านค้า รวมไปจนกระทั่งถึงทดสอบตลาดผู้บริโภค และได้ผ่านการรับรอง เป็นพันธุ์แนะนำ จากกรมวิชาการเกษตร ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ใช้ชื่อพันธุ์นี้ว่า กล้วยเล็บมือนางพันธุ์ชุมพรหนึ่งครับ ชุมพรหนึ่งนะ แต่ระบุกล้วยเล็บมือนางพันธุ์ชุมพรหนึ่ง ลักษณะเด่นก็คือว่า เครือใหญ่ครับ เครือใหญ่ น้ำหนักเครือ ห้าจุดเจ็ด กิโล ต่อเครือนะ ไม่ใช่ต่อหวีนะ ต่อเครือ ในขณะที่ พันธุ์พื้นเมือง มีน้ำหนักเฉลี่ยเครือละ สี่จุดเก้า กิโล นะ น้ำหนักต่อหวี ไอ้ที่ปรับปรุงแล้วนี่ หกร้อยหกสิบสี่ กรัม ในขณะที่พันธุ์พื้นเมือง ต่อหวีหนักแค่ หกร้อยสามสิบเอ็ด กรัม ผลมีขนาดใหญ่ น้ำหนักผล ที่ปรับปรุงแล้ว สามสิบสามจุดแปด กรัม แต่ถ้าเป็นพันธุ์พื้นเมือง หนักที่ผลละ สามสิบสองจุดแปด กรัม
แล้วคุณสมบัติของเนื้อนะครับ เนื้อแน่น เหมาะสำหรับการแปรรูป ทั้งทำกล้วยอบ กล้วยฉาบ และการบริโภคผลสุก รวมทั้งการจัดเรียงของผลในหวีก็เป็นระเบียบเหมาะแก่การบรรจุหีบห่อในการขนส่งหรือจะส่งออก ในขณะที่กล้วยเล็บมือนางพันธุ์อื่นๆส่วนใหญ่นั้น การจัดเรียงของผลในหวีไม่เป็นระเบียบทำให้ยากต่อการบรรจุหีบห่อมันคือมันโยไปเยมาอะไรประมาณนี้นะ ด้วยลักษณะเครือและก็หวีขนาดใหญ่มองดูสวยงามเป็นจุดสนใจน่าซื้อเป็นที่ต้องการของผู้ขายผู้บริโภคผลมีขนาดใหญ่ทำให้ง่ายต่อการแปรรูปโดยเฉพาะการทำกล้วยฉาบทำให้ง่ายกว่าพันธุ์พื้นเมืองสะดวกในการหั่นทอดเสร็จแล้วแผ่นกล้วยก็มีขนาดใหญ่น่ามองนะครับ ตอนนี้ทางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรชุมพรได้ทำแปลงหน่อพันธุ์ภายในพื้นที่สองไร่จำนวนแปดร้อยกอและทำการเพาะเลี้ยงต้นกล้าด้วยวิธีเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อไว้นะ หนึ่งหมื่น ต้น ถ้าใครสนใจก็ติดต่อนะครับ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า ไอ้เขียนแบบราชการเนี่ยมันฟังยาก แต่ถ้าเป็นคนทั่วไปแล้วก็บอกว่า ศูนย์ เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า เออ แต่ถ้าเขียนแบบราชการต้องศูนย์แล้วก็ไป เจ็ด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง ห้า อืม เอาก็ว่ากันไป ทีนี้ผมก็จะแสดงทัศนะซะหน่อย เอ่อ ปกตินี่กล้วยเล็บมือนางนี่ทิดบ้วนบางปลาม้าเคยไปซื้อหน่อพันธุ์มาจากแหล่งที่ปลูกที่ชุมพรนั่นแหละนะฮะ ตรงที่เขาขายกันเยอะแยะนั่นแหละนะครับ แล้วก็เอาไปปลูกที่บ้านที่สุพรรณเนี่ยครับ โอ้ย ขนาดมันใหญ่กว่าที่ซื้อรับประทานสดทางชุมพรเยอะใหญ่ แต่ว่ามันเสียลักษณะไปไหม คือ คือเวลาผลมันใหญ่นะฮะ เนื้อมันเปลี่ยนไปเนี่ย ความรู้สึกเรา เรารู้สึกว่า เอ๊ะ เหมือนมันไม่ใช่กล้วยเล็บมือนาง แต่เดี๋ยวผมจะต้องไปหาพันธุ์ชุมพรหนึ่งมาปลูกทิ้งไว้บ้าง เพื่อจะลองดูรสชาติมันเปลี่ยนไหม แล้วก็
ความรู้สึกคนเนี่ย มันจะยังรู้สึกเป็นกล้วยเล็บมือนางไหม หรือกลายเป็นกล้วยเล็บมือนางยักษ์ คือว่าถ้าเป็นมือคนเนี่ยมันต้อง เรียวๆยาวๆเล็กๆนะฮะ เนื้อก็กินแล้วมันก็ไม่แน่นไม่หนามากมาย เพราะว่าถ้าเนื้อแน่นมากมันจะดูเป็น กล้วยหอมไปไหม อืมแต่ว่าอันนี้เขาก็ปรับปรุงบอกว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้ ต่อลูกมันก็ หนักขึ้นนะ ต่อลูกเนี่ยเคย มีน้ำหนักแค่ สามสิบสามจุดแปด แค่ สามสิบสองจุด แปด ตอนนี้ขึ้นมาเป็นสามสิบสามขึ้นมาอีกลูกละกรัม นะ ทั้งเครือก็ใหญ่ขึ้น แต่ว่าการเรียงเนี่ยก็ดูสวยงามอันนี้แน่นอนที่สุดมันไม่ชิโดชิเดไปทางนู้นทางนี้ทางนั้น อันนี้ก็เป็นหยาดเหงื่อแรงงานที่ทางนักวิชาการเกษตรท่านก็พยายามที่จะปรับปรุงพันธุ์นะครับนี่ทางชุมพรนะ ทีนี้ถ้าไปดูทางศรีสะเกษ ศรีสะเกษ เวลานี้ เขาก็เปิดตัวว่า มีมะขามพันธุ์ใหม่ นะแต่ว่าเป็นสายเปรี้ยว ชื่อว่าศรีสะเกษหนึ่งครับ ท่านผู้ฟังครับชื่อศรีสะเกษหนึ่ง ซึ่งในขณะนี้ เราก็เห็นชัดเจนว่า มะขามเปรี้ยวนั้น ไทยนี่เป็นผู้ผลิตมะขามเปรี้ยว ใหญ่เป็นอันดับสองของเอเชียนะ เราก็เป็นลำดับรองมาจากอินเดียครับอินเดียนี่เขาอันดับหนึ่งอยู่เรื่องมะขามเปรี้ยว ของเรานี่อันดับสอง ผลิตภัณฑ์ที่เราส่งออก ก็มีทั้งมะขามสด มะขามเปียก แล้วก็มะขามแห้ง นะ มะขามสด มะขามเปียกแล้วก็มะขามแห้ง นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ ประเทศคู่ค้าที่สำคัญของเรานั้นก็มี จีน ญี่ปุ่น เวียดนาม แคนาดา สหภาพยุโรป และสหรัฐอเมริกา ไอ้ไอ้มะขามเปรี้ยวนี่ แกะเปลือก นะครับ มะขามเปรี้ยวแกะเปลือกหรือที่เราเรียกว่า มะขามเปียก เราก็ใช้เป็นเครื่องปรุงรสเปรี้ยว ที่มีเอกลักษณ์ด้านรสชาติในอาหารไทยเกือบทุกชนิด ไม่ว่าจะภัตตาคารร้านอาหารทั้งไทยทั้งต่างประเทศ ต้องการมะขามเปรี้ยวมากขึ้นครับ เพราะฉะนั้น จึงถือว่าเป็นสินค้าที่ สร้างรายได้ ให้กับพี่น้องเกษตรกรนะฮะ ตอนนี้ก็ ปรากฏว่าเขาก็มีการ ศึกษา ค้นคว้า เพื่อที่จะ คัด พันธุ์นะฮะ โดยที่ทาง ศูนย์ วิจัย ศรีสะเกษ กรมวิชาการเกษตรนี่นะครับ เขาก็วิจัยปรับปรุงพันธุ์เพื่อที่จะให้ได้พันธุ์ที่มันเรียกว่าถูกอกถูกใจตลาด นะเพราะว่าเดี๋ยวนี้ผลิตอะไรมันก็ต้อง ให้โดนใจตลาดว่าอย่างนั้นเถอะ ทางศูนย์วิจัยพืชสวนศรีสะเกษ เขาก็ ปรับปรุง นะ โดย อออกเป็นพันธุ์แนะนำ ของกรมวิชาการเกษตร เมื่อ สิบเจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ใช้ชื่อพันธุ์ว่ามะขามเปรี้ยวศรีสะเกษอันนี้ก็คือ อได้มีการปรับปรุงในเบื้องต้นตอนนั้น นะแล้วก็แนะนำเกษตรกรใช้มา ยี่สิบ ปี เพราะฉะนั้นเขาก็ ปรับปรุงเพิ่มครับ ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ เขาก็ไปรวบรวม สายพันธุ์มาได้ ยี่สิบหก สายพันธุ์ นะโดยมีพันธุ์เดิมคือพันธุ์ศรีสะเกษ เป็นพันธุ์เปรียบเทียบ แล้วก็เอามาคัดเลือก ก็ มา โดยรวบรวมเอามาคัดเลือกนะ คือ จะต้องได้ทรงพุ่ม ทรงกระบอกหรือทรงกลม เจริญเติบโตดี ติดฝักสม่ำเสมอ ให้ผลผลิตสูงกว่าพันธุ์แนะนำเดิม ฝักมีขนาดใหญ่ โค้งเล็กน้อย นะแล้วก็ยาว ไม่น้อยกว่า สิบเซนติเมตร เปลือกหนา ฝักไม่แตกง่าย มีปริมาณเนื้อ มากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็สามารถคัดเลือกพันธุ์ ให้ผลผลิตสูงตกลงได้มาสองสายพันธุ์ คือสกศูนย์สี่ห้า และก็สกศูนย์สี่แปด ในระหว่าง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ได้ทดสอบพันธุ์มะขามเปรี้ยวเพื่อแปรรูปในท้องถิ่น ซึ่งจากการทดสอบคัดเลือก ก็ได้หนึ่งสายพันธุ์ ก็คือ สกศูนย์สี่แปด นะครับตกลงที่ได้มาสองนะตกลงคัดไว้เหลือหนึ่งก็คือศูนย์สี่แปด นะครับ แล้วก็ ตั้งชื่อ ชื่อว่าพันธุ์มะขามเปรี้ยวศรีสะเกษหนึ่ง ลักษณะเด่นก็คือว่า ให้ผลผลิตเฉลี่ย นะเมื่อปีที่สี่นะหมายถึงว่าอายุสี่ปี ได้มากกว่าสี่กิโลกรัมต่อต้นนะฮะ ถ้าเป็นพันธุ์ศรีสะเกษเดิม จะได้ ผลผลิต สามจุดหนึ่งสี่ กิโล สูงกว่าพันธุ์ท้องถิ่น ที่ปลูกกันอยู่ พันธุ์ท้องถิ่นให้ผลผลิตแค่ หนึ่งจุดหกสอง กิโลกรัมต่อต้นนะนะ เพราะฉะนั้น ศรีสะเกษหนึ่งให้ผลผลิตสูงกว่าเกือบสองเท่า แล้วก็เนื้อมากถึง สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มากกว่าพันธุ์ศรีสะเกษซึ่งให้ อยู่ที่ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ พันธุ์ท้องถิ่นอยู่ที่ สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ และมะขามเปรี้ยวพันธุ์ศรีสะเกษหนึ่งฝักใหญ่ครับ ยาวกว่า สิบห้า เซน ความหนาของฝัก ก็เกือบสองเซน นะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ซึ่งอันนี้ก็มากกว่าพันธุ์ศรีสะเกษเดิม ซึ่ง แล้วก็มากกว่าพันธุ์ท้องถิ่น นะ ในหนึ่งกิโลเนี่ย พันธุ์ศรีสะเกษหนึ่ง มีสี่สิบแปดฝัก ศรีสะเกษดั้งเดิมห้าสิบฝัก พันธุ์พื้นเมือง หกสิบสามฝัก ที่ฝักมันน้อยเพราะฝักมันใหญ่ ลักษณะ ฝักมะขามเปรี้ยวพันธุ์ศรีสะเกษหนึ่งนั้นเป็นฝักดาบ ฝักดาบก็คือฝักตรง นะฮะ แล้วก็ฝักยาวค่อนข้างกลมโค้งเล็กน้อย ทำให้มันทำงานสะดวกอะครับ เวลาเราจะแกะเปลือกแยกเนื้อ ออกจากรก แล้วก็มีปริมาณเมล็ด <coughs> ไม่มากครับ มีเมล็ด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่พันธุ์ดั้งเดิม มีเมล็ด ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มะขามเปรี้ยวพันธุ์ท้องถิ่น มีเมล็ด ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้มีต้น แม่พันธุ์อายุ แปด ปีจำนวน ยี่สิบ ต้น พร้อมที่จะขยายพันธุ์ไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิ่งนะ <coughs> อ้าว ใครฟังแล้วสนใจ ติดต่อกรมวิชาการเกษตร ศูนย์ สี่ ห้า ห้า หนึ่ง สี่ ห้า แปด หนึ่ง นี่ก็เป็นน้ำพักน้ำแรง ของ พี่น้องเกษตรกรที่เขา จะได้ประโยชน์ จากการที่ นักวิชาการได้ทุ่มเท กำลังกายกำลังใจ ในการเพาะในการที่ ขยายพันธุ์และปรับปรุงพันธุ์ จนกระทั่งได้สิ่งดีๆเหล่านี้ทิดบ้วนบางประมาก็ทำหน้าที่ เป็น เรือ พาข้ามฝั่งจากฝั่งนักวิชาการ ข้ามไปยังฝั่งพี่น้องเกษตรกร หรือจะเรียกว่าเป็นสะพานเชื่อม ก็ได้นะครับอ่ะรู้แล้วทั้ง มะขามเปรี้ยวศรีสะเกษหนึ่ง หรือจะเป็น ชุมพรหนึ่งก็คือกล้วยเล็บมือนางก็เชิญติดต่อกันเองนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับท่านผู้ฟังที่เคารพ ก็ขอฝากท่านผู้ฟังว่า เมื่อท่านได้ฟังแล้ว ท่านมีความคิดความเห็นเป็นประการใดมีคำถามอะไรไหมที่อยากจะถามเพิ่มเติม หรือท่านจะแนะนำรายการว่าอยากจะฟังเรื่องอะไรอยากให้ทิดบ้วนบางประมาคุยเรื่องอะไรและมีปัญหาอะไรนะครับ ท่านสามารถที่จะฝากข้อความส่งรูปส่งภาพ นะฮะ ปัญหาต่างๆรวมทั้งภาพที่จะนำมาโชว์กันเนี่ยนะครับ โดยใช้ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด หนึ่ง ห้า แปด แปด หนึ่ง นะครับขอย้ำว่ากรุณาฝากเป็น ข้อความไลน์ไว้นะจะสะดวกที่สุดนะพยายามหลีกเลี่ยงการโทรนะครับเนื่องจากว่าบางครั้ง ทีมงานของเราก็มีภารกิจอาจจะรับโทรศัพท์ของท่านไม่ได้ตลอดเวลาขอความกรุณาว่าส่งไลน์ไว้ดีที่สุดเลยนะครับ แล้วก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณ ท่านผู้ฟังแฟนๆรายการที่เคารพที่จะช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็บอกต่อๆไปยังญาติสนิทมิตรสหายถ้าหากว่าท่านเห็นว่าสิ่งนี้มีคุณค่าควรค่าแก่การที่จะช่วยกันเผยแพร่กันต่อไปในวงกว้างนะครับ
ใครๆก็รักหัววัวคันไทย ใครๆก็ใช้ปุ๋ยเราดีจริง เต็มสูตรเต็มร้อยเจ๋งไปทุกสิ่งปุ๋ยดีจริงๆหัววัวคันไทย ชาวนาชาวไร่เบิกบานชาวสวนยิ้มหวานผลผลิตมากมายเติบโตมาสี่สิบปีตามมานะมีน้องสี่ก็ใช้ปุ๋ยดีเพราะเรามีไอโซเราไม่ได้โม้เราเจ๋งกว่าใครใช้กันทุกสวนไร่นาร่ำรวยทั่วหน้าเพราะหัววัวคันไทย
ดีครับผมเหมาะสมครับท่าน การเลือกสูตรปุ๋ยข้าวให้เหมาะสมก็เป็นสิ่งสำคัญครับพี่ วันนี้ปุ๋ยเคมีสูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง ตราหัววัวคันไถ เป็นคำตอบที่มั่นใจได้ เพราะครบถ้วนด้วยธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และธาตุอาหารรองกำมะถัน ช่วยให้ข้าวต้นแกร่งแตกกอดี ใบเขียวตั้งชันรับแสง เมล็ดเต็มไม่ลีบได้ข้าวน้ำหนักดี คุ้มค่าการลงทุน ปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ต้องปุ๋ยสูตร สิบ หก สิบสอง แปด พลังสองตราหัววัวคันไถของไทยเซ็นทรัลเคมีนะครับ
สุดยอดปุ๋ยสำหรับข้าวโพดอย่างแท้จริง ต้องปุ๋ยตราหูวัวคันไถ มีให้ท่านเลือกใช้ทั้งสูตร สิบหก แปด แปด พลังสอง สูตร สิบหก สิบสอง แปด พลังสอง สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และสูตร สิบห้า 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 พรีเมียม ครบด้วยธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรอง พร้อมธาตุอาหารเสริม เม็ดปุ๋ยละลายง่าย ข้าวโพดโตไว ฝักใหญ่ สมบูรณ์เต็มฝัก นึกถึงปุ๋ยข้าวโพด ต้องปุ๋ยเต็มสูตร ผลผลิตเต็มร้อย ตราหัวคันไถ ผลิตและจำหน่ายโดย บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน